มาอีกแล้วพี่น้อง ของแบกคือเก่า ปล่อยแบกก่อน เอะเอะเอะ จังได้สู้อยากลงแล้วบ่ ลงมา ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว ไปละทง สบายดีสวัสดีเด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็ยังเป็นท่านได้เข้ามานะคะ มาหล่ออีกที่เดิมอีกแล้วค่ะ กินมะกะทัน กินมะกะทันน้ำแบบ่ เอ๊ะ มาใต้กระทันนี่กิน จะทำการต่อยกระทันอีกแล้วนะคะ เด็กมาแล้ว มันว่าสิไปแล้วมันคืนมาอีก เต็มเลยพี่น้องเอ้ย วนเวียนเนี่ย หลายโตอยู่เด้อมื้อนี้ มันว่าสิไปแล้วมันกลับมาอีกนี่ กินเดี๋ยวจะต่อยให้กิน มันก็ทันเบิดพี่น้อง มันก็ทันเบิดงัวแบมันลังไปเลยนี่นะ ก็อยู่แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ปล่อยไปแบบนี้แหละ มือได้กะบ่ได้คอย ติดตามมึงแต่ว่าอย่ามันหมาเห่าหมาหยังเขาก็ ไปไล่ไปหยังมันแหละพี่น้อง อยู่กับแบคือเก่า <laughs> เอาพี่น้องเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อขอมุกขอบใจ เอฟ ซี หลายๆที่สอบคลิปเลี้ยงแบน้องเอียงเนาะ ที่ติดตามคลิปน้องเอียงเนาะคลิปเลี้ยงแบเลี้ยงแกะนี่เนาะ เอาไว้แลน้องเอียงคันว่ามือหน้าว่างแหละสิพา เอฟ ซี มาเบิ่งถ่ายให้เบิ่งหั้นนะ แบแต่ละโตก็โตงามโตขี้ร้ายหั้นแหละคือคนแหละเนาะเฒ่ามันก็ขี้ร้ายคะแนนมันอันนั้นมันก็ คะแนนว่ามันมันยังหนุ่มมันก็สิงามหั้นแหล้วเนาะคือคนเฮานี่แหละแบอิหยังก็ได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆกำลังใจเนาะที่มาแวะทักทายกันบ๊ายบาย